สวัสดีครับโอเทียนชัย channel นะครับ วันนี้ผมก็ได้ ไปบูชานะครับ จะพูดไปจะเรียกตาไข่นะครับ ถ้าเป็นนั้นเขาจะเรียก ไอ้ไข่นะครับ ขอโทษนะครับ สวยมากนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับ บูชามาจาก คนใต้เลยนะครับ คนจังหวัดนครศรีราชสีมานะครับ ตำบลชงฉลองอำเภอศรีชนนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับพศสองห้าสองหกนะครับ ไอ้ไข่นะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ ปีสองห้าสองหกนะครับ ผมได้บูชาเมื่อเช้านี้นะครับ ผมก็เลยมาอัปโหลดให้ดูนะครับ ทางหน้าก็จะจะมีสึกหน่อยนะครับ แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ ของแท้นะครับ ของแท้นะครับ
เลียครับเลีย เลียลงเลียลง ลง
ก็เอาไว้ดูนะครับ สวยมากนะครับ นี่ก็จะเป็น ห่วงเขานะครับ เป็นทองแดงนะครับนี่นะ สวยนะครับ อันนี้แท้แน่นอนนะครับ มาจากคนใต้เลยนะครับ คนนครราชสีมา เอ้ยนครศรีธรรมราชนะครับ สวยนะครับ แต่หน้าหน้าท่านก็จะ สึกไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัดกรอบนะครับ เก็บไว้นะครับ พี่สาวชอบนะครับ พี่สาวไปไหว้ทุกวันเลยนะครับ วันหยุดนะครับ สวยนะครับ สวยแต่ก็ จะสึกหน่อยนะครับ ต้องรีบไปอัดกรอบไว้นะครับ ทีนี้ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ